โอ้ย มีก็บอกว่าปั่นงานที่ออฟฟิศไม่นั่ง
เลย
อืมมันไม่เจ็ม
ทำ ปั่นตั้งแต่เช้า
โอ้
แหม
อย่าบอกว่าสาดแฟลชอยู่นะ
มีไปอุทยานไม่รอหนูเลย
ไม่ใช่ ปรับภาพ
อยากไปด้วย
เอาจริงว่าไม่รู้
สนุกไหม
ไม่ไอ้ไฟเนี่ยไม่ใช่แฟลชหรอ
ตกลงสวยปะ
มันมีของเองอยู่แล้วอันนี้ปรับภาพ
คนดูเยอะหนังสนุก
สนิทกับพี่ป๊อปเหรอ
พี่ป๊อปไม่ค่อยสนิท แต่ว่าก็เป็นติ่งเขาอยู่เป็นติ่งหนุมาน
ป๊อปไหน
หนุคุณครูหนุมานกรมศิลป์
โหน หนุมานกรมศิลป์
ศิลปินแห่งชาติ
จะรอดไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างเป็นกรม
อุ้ย
ฮะ
ศิลป์
ปล่อยประชน
ตอนนี้เป็นไอ้นี่
เขาเป็นเบอร์หนึ่งของหนุมาน
เลยวะโอ้ ตกใจ ปล่อยประชนโล
มันจะ
แต่เขาโล่มากเลยนะ
อ๋อคน
หล่ออันนั้นหล่อ
อันนั้นครูเอฟ คนนั้นครูเอฟคนนั้นเป็นเบอร์
แต่พี่ป๊อปถ้าพอเขาผอมเขาก็หล่อกว่านะถ้าพี่ป๊อปอ่ะ
เขาก็จะแบบเข้มๆนิดนึง
อืมเขาก็ยังไม่ค่อยคุยกับใครใช่ปะ
เฮ้ยรอดกว่ากล้องใหญ่อ่ะ
เขาโต เป็นผู้ใหญ่
กล้องใหญ่ไม่รอดไม่รอดชีวิต
โอ้โหแสงแบบว่า
ใช่ไหม
แสงแบบสู้ไม่ไหว
<laughs> ใช่ไหม กล้อง
สู้ไม่ไหว
ก็ขนาดหนูใช้กล้องใหญ่อ่ะเจอไอ้กล้องอันนี้ไปอ่ะ
ไม่ไหวนะ
รูปหนูอ่ะขาวหมดเลยอ่ะ
มีกินนัวแล้ว
เหรอ